สวัสดีค่ะดะิฉันชื่อนางสาววรรัตน์เมืองวัฒนะดิฉันชื่อนางสาวสุภัญญาศริยากแก้วค่ะพวกเราสาขาการบัญชีค่ะวันนี้เราจะมานำเสนองานในเรื่องการพัฒนาระบบสารสนเทศค่ะเชิญรับชมได้เลยค่ะถ้ามีข้อผิดลาดประการใดเราสองคนต้องขอภัยด้วยนะคะการพัฒนาระบบสารสานเทศระบบสารสานเทศสามา,ารถแบ่งออกเป็นระบบย่อย ได้มากมายเช่นระบบประมวลของข้อมูลระบบสารสนเทศเพื่อการจัดการระบบสนับสนุนการตัดสินใจและระบบผู้เชี่ยวชาญเป็นต้นความสําคัญของผู้ใช้ต่อการพัฒนาระราบบการพัฒนาระบบสารสนเทศอาสาสายแนวการค้นพบปัญหาที่มีอยู่หรือโอกาสการแก้ไขข้อบกพร่องต่างๆเพื่อให้การดำเนินงานมีประสิทธิภาพยิ่งขึ้นโดยแจกแจงรายละเอียดเกี่ยวกับข้อมูลต่อไปนี้ 1. สารสนเทศที่องค์การหรือหน่วยงานต้องการแต่ยังไม่มีระบบใดในปัจจุบันที่จะช่วยให้ได้มาซึ่งข้อมูลหรือสารสนเทศ 2. ผู้ใช้ระบบไม่พอใจต่อสิ่งที่ได้ขั้นตอนหรือส่วนประกอบใดในปัจจุบันเป็นต้นว่าระบบเดือมีการทำงานที่ยุ่งยาก 3. ผู้ใช้ระบบมีความต้องการให้ระบบใหม่มีรูปแบบและคุณลักษณะอย่างไร มีส่วนประกอบอะไรบ้างและสามารถทำงานอย่างไรข้อมูลจากผู้ใช้ระบบเป็นข้อมูลเริ่มที่ทีมงานพัฒนาระบบนำมาประกอบกรารพัฒนาระบบใหม่เพื่อตรงตามความต้องการของผู้ใช้ข้อบอกพร่องของระบบสารสนเทศในการดำเนินงานขององค์การปัจจุบันหลายองค์การได้พัฒนาระบบและใช้งานระบบสารสนเทศในระบบที่แตกต่างกันเริ่มต้นของการนำเทคโนโลยีสารสนเทศมาประยุกต์ ขณะที่บางองค์การได้บูรณาการเทคโนโลยีสารสนเทศเข้ากับทุกส่วนปัจจัยในการพัฒนาระบบเราจะเห็นว่าการวิเคราะห์การออกแบบและการพัฒนาระบบเป็นงานที่มีความซับซ้อนเกี่ยวข้องกับผู้ใช้และบุคคลที่หลากหลายและประการสำคัญเกี่ยวข้องกับกระบวนการปฏิบัติงานในองค์การดังนั้นการที่ทีมงานพัฒนาระบบจะสามารถพัฒนาระบบสารสนเทศ สำเร็จตามตารางเวลาอยู่ในกรอบของงบประมาณและผู้ใช้มีความพึงพอใจดังนั้นการพัฒนาระบบสารสนเทศเป็นงานที่ท้าทายและต้องดำเนินงานอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะในสถานการณ์ปัจจุบันที่มีการเปลี่ยนแปลงของสภาพแวดล้อมเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วทำให้องค์การต้องปรับตัวอย่างเหมาะสมภายใต้ข้อจำกัดของระยะเวลาและทรัพยากร นักวิเคราะห์ระบบหรือที่เรียกว่า SA บางครั้งเรียกนักพัฒนาระบบเป็นบุคคลที่ศึกษาระบบงานโดยตรวจสอบกระบวนการปฏิบัติงานข้อมูลนำเข้าและสารสนเทศเพื่อหาวิธีการพัฒนาให้การทำงานมีประสิทธิภาพจะมีบทบาทสำคัญสาป,ประการดังนี้ 1. ที่ปรึกษาจะเป็นที่ปรึกษาด้านการปรับระบบงานขององค์การโดยผู้บริหารองค์การอาจจ้างที่ปรึกษาจากภายนอก 2. ผู้เชี่ยวชาญจะเป็นงานของ SA ที่ปฏิบัติในแต่ละองค์การโดยรอจะเป็นผู้เชี่ยวชาญและให้คำแนะนำด้านเทคโนโลยีสารสนเทศ 3. ตัวแทนการเปลี่ยนแปลงการพัฒนานระบบมีได้จบลงด้วยการออกแบบและจัดหาระบบงานใหม่เท่านั้น ทีมงานพัฒนาระบบเป็นกลุ่มบุคคลที่มีหน้าที่และความรับผิดช,ชอบหรือมีส่วนเกี่ยวข้องในกระบวนการพัฒนาระบบโดยจัดรูปแบบการทำงานแบบโครงการเนื่องจากกระบวนการปฏิบัติงานที่ซับซ้อนปกติมีทีมงานพัฒนาระบบจะประกอบด้วยบุคคลดังต่อไปนี้ 1. คณะกรรมการดำเนินงาน 2. ผู้จัดการระบบสารสนเทศ 3. ผู้จัดการโครงการ 4. นักวิเคราะห์ระบบ 5. นักเขียนโปรแกรม 6. เจ้าหน้าที่รวบรวมข้อมูล 7. ผู้ใช้และผู้จัดการทั่วไปวิธีพื้นฐานในการพัฒนาระบบวิธีการพัฒนาระบบจะมีผลต่อความสำเร็จและประสิทธิภาพการทำงานปกติจำแนกวิธีการพื้นฐานที่ใช้ในการพัฒนาระบบ ออกเป็นสี่วิธีดังต่อไปนี้ 1. วิธีเฉพาะจาะจง 2. วิธีสร้างฐานข้อมูล 3. วิธีจากล่างขึ้นบน 4. วิธีจากบนลงล่างขั้นตอนการพัฒนาระบบสารสนเทศขั้นตอนการพัฒนาระบบในหนังสือการวิเคราะห์ออกแบบและการพัฒนาระบบสารสนเทศแต่ละเล่มโดยที่ขั้นตอนที่แตกต่างกันจะเป็นการจัดลำดับขั้นระหว่างจุดเริ่มต้นกับจุดสุดท้าย ซึ่งหนังสือแต่เล่มจะแบ่งการพัฒนาระบบสารสนเทศออกเป็น5ขั้นตอนดังต่อไปนี้ 1. การสำรวจเบื้องต้น 2. การวิเคราะห์ความต้องการ 3. การออกแบบระบบ 4. การจัดหาอุปกรณ์ของระบบ 5. การติดตั้งระบบและการบำรุงรักษาก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการนำเสนอของพวกเราสองคนวันนี้ก็ขอขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ